บวันนี้อยู่ในเกม
ไวมิ่งภาคที่สาม
เกมอะไร
ตกนรกภาคที่
สี่
ห้าแล้วครับ อี พี ห้าแล้ว นะครับคลิปเกม ผมก็ไม่ค่อยได้ลงนานหรอก
หืม
ผมก็ลงแป๊บเดียวก็ไปทำการบ้านลงแป๊บเดียวก็ไปทำการบ้านเนี่ยฮะ
แว่นตาซื้อมาทำไมไม่เอามาใส่ล่ะโต้ปัน
ผมขี้เกียจฟังหูฟังแล้ววันนี้ละเลยถอดออก
เอาแว่นตาไปใส่นะเวลาเล่นทำการบ้านนะมันจะได้ไม่เสียสายตาน่ะนี่ไงเล่นเกม เล่นเกมก็ไม่ใส่แว่น ขนาดแม่ยังปวดตาต้องไปหาหมอซื้อยามากิน ไปหาเภสัช
ไม่
หมอเภสัช หมอที่จัดยา
อ่า โอ้ยผมโดนลุมแล้ววันเนี้ยผมไม่รอดแน่วันเนี้ย วีบอสใจ ไฟ ไฟลอยฟ้า
ไอเกมเหรอ เดี๋ยวรอแป๊บนึง
ไฟลอยฟ้า เราก็จะโชว์อืมตายเลยครับ
โลโก้ ตอนนี้เราจะมาถึงเกมแล้ว โลโก้ก็คือเกมมันโหลดแล้วถ้าตอนพอเราโหลดมาแล้วเข้ามามันจะรูปหน้าอย่างนี้
อ่านะครับเนี่ย จะ
ไม่เอาเกมหรอกหนูกูเล่น
ม
มันมันีเป็นเหมือนเวลาเป็นเกม
ไม่เป็น ดูแค่การ์ตูนของพวกหนูก็พอ
เวลาเราเปลี่ยน ไปแล้วมันก็จะหน้าปกเหมือนไม่ไม่เหมือนกันอะ ซึ่งกิมมิวมิวเกมโมไซ สาม สามดีนะ
พี่ก็จะมากดเข้านี่นะ
สามดีนะ
สามดีคืออะไรอ่ะ เอาถอยไปหน่อยหนูกูจะนั่ง
แต่ถ้ากูอยากเล่นเกมนี้
ไม่ไม่เล่นหรอกไม่ต้องโหลดเกมมาให้นะ
เกมสำหรับคนแก่ เนี่ยเราก็ มันจะมีแป้นพิมพ์เห็นไหมแป้นพิมพ์พิมพ์อะไรก็ได้ เห็นไหม ตรงนี้ไม่พูดอะไรก็ได้ อันนี้ไม่ อันนี้ไม่พูดอะไรก็ได้แต่ต้องมีชื่อเกมชื่อเกมนี้ เกมต่อสู้ มันก็จะขึ้นมาเลยชื่อเกมเนี้ย เกมพวกเนี้ย ก็คือเดี๋ยวหนู
เกมทำกับข้าวเหรอ
นะ
เกมทำกับข้าวเหรอ
ไม่แต่อันนี้ หนูบอกเป็นเกมต่อสู้นะ
เกมต่อสู้เราควรจะเล่นทันได้ไงใส่มือข้างเดียว
ก็คือเวลาเราโหลดมันจะมีสีเขียวว่าเสร็จแล้วมันก็จะมีสีขาวหมุนติ้วๆแบบนี้ ลองดู ก็คือเข้ามามันจะมีหน้าปุ่มนี้
ไม่รู้
ไหม หน้าแต่ละเกมไม่เหมือนกัน
ถ้าเราโกมีมือเดียวก็ดีเลยจะได้เล่นกับพี่อ่านนะว่า
เนี่ย
มันใช้ได้แค่มือ
ก็เส้นก็เส้นหรอกกู ทำไงก็ได้
มีมือถือแล้วแล้วทีนี้มีข้างเดียวแล้วจะเล่นได้ไง
ก็บังคับด้านนี้ไง ไอ้ด้านเนี้ย บังคับไป
ว่ามันมีแค่อันเดียว เรากลัวตายแล้ว
อะไร
ถ้าเกิดว่าตายก็กดปุ่มสีเขียว
เคลียร์เกม แล้วทำไงต่อ
แล้วให้หลบกูกดไอ้สีฟ้าเนี่ยนั่นแหละเขาจะแล้ว
กดขึ้นกดลงกดไปไป
อานะพี่ผมกำลังถอนยาอยู่
กดหน้ากดหลังนั่นเหรอ
ก็คือตัวละครของเรากลัวมันจะเดินอ่ะ
เดี๋ยว
ไอ้อย่างเงี้ยขึ้นอย่างเงี้ย
ลงไฟ
เนี่ย
ต้องลบ
หมุนเอาเหรอ
ใช่
อ๋อนึกว่ากดปุ่ม
โอ้ แตกครับ
ก็เวลาไอ้ทีมแดงตกแล้วก็เมื่อไหร่ที่ทีมแดงตกแล้วก็จะชนะทันที
นะ ใบ นะ
เนี่ย
ใบ
แล้วก็ชนะ
พี่ใบนั่นแหละ
เนี่ย
เคเค
เจ๊เจ๊
เกมแปลว่า เริ่มต้นใหม่
อันนี้ดูนะ มันสามารถเปลี่ยนตัวละครเปลี่ยนด่านได้
เนี่ยนะ
แล้วก็ จะเอาวัดไหนชอบอาวุธไหน
ไม่รู้
จะเรียกให้แล้วกันดาบ ไอ้ตัวนี้มันเป็นไง ความจริงไม่ได้เลือกอาวุธอย่างเดียวแต่งตัวละครได้ ความจริงก็ทำถูกใจ อันนี้จะทำ
อะไรแต่งตัวให้เขาเหรอ
ใช่
ใช่ไม่ใช่ไส้
คนที่สีฟ้าแต่งเป็น
ไปกินข้าวกันดิกินข้าวอย่างนี้
กินแล้ว
กินแล้วครับสิ
กินกับขนมปัง เนี่ยเห็นไหม กด เราก็เชื่อมเองด้วย มือ แล้วก็เวลาจะใช้ skill ก็กดเนี่ย skill มันก็จะมา ก็ ใช้ เราแพ้มันก็จะให้เราแล้วก็กดปุ่มสีเขียวเหมือนเดิม ถ้ามันแพ้เราก็ต้องกดปุ่มสีเขียวเห็นไหม
เริ่มต้นใหม่
เห็นไหมไอ้ไอ้
เอาเกมอีกครั้งหนึ่ง
โอเค เห็นไหมเราโกไอ้ศูนย์อัพกับหนึ่งก็คือคะแนนของไอ้คู่ต่อสู้ของเรานั่นแหละ
ไหนคะแนนอยู่ตรงไหน
เราแพ้ชนะก่อน เนี่ย
กินให้หมดลูกมันหลายวันแล้วเดี๋ยวมันเสีย
โอเค
นมนี่มันเก็บนานไม่ได้
แม่ หนูอุตส่าห์ช่วยพี่อ่านกินนั่นน่ะ
โกรธหมดเลยทานหมดเลยเมื่อคืนนี้แม่ก็ด่าหนู
ใครเขาด่าเขาพูดด้วยความชื่นชมว่าหนู
ป้าก็ด่า ว่าหนูอ้วน
กินได้อุดมสมบูรณ์แสดงว่าพ่อแม่รวยรู้ไหม เหมือนเหมือนสำนวนปลาเธอตอนเป็นเด็ก
อืม
พอหยุดแล้วบอกว่า
เราก็งงอยู่ดีๆร้องไห้
แม่ ยิ่งโอยิ่งร้อง ยิ่งโอยิ่งร้อง
แล้วก็ เราก็เลยเราก็ง่วงเราเวียนหัวกับสองคนเราก็เลยนอน
ไอ้หนูก็เลยไม่โอ
แล้วเริ่มเวียนหัวขึ้นมา นอนก็มายืนร้องห่มร้องไห้อยู่ตรงนั้น
เขา เขาก็เลิกร้องของเขาเอง
เราก็งง
แล้วเขาก็พอเลิกร้องเสร็จหนูก็บอกว่า
อยู่ๆก็ร้อง เราก็งง
เย็นเหรอ
เป็นอะไร
เย็นทุก
เดี๋ยวปั่นเกือบตาบวมแล้วไหมน่ะ
ไปล้างปากไปล้างปาก
อย่างอาไม่หยุดร้องตาบวม
รอโฆษณามาก็กดกากบาท
เดี๋ยวปั่นเกือบตาบวมแล้วไหมล่ะ
เวลาเรากดจะลบเกมใช่ไหม เวลาเรากดจะลบเรากดกดนี่กดค้างๆแล้วมันจะมี ลบ แล้วก็กดไป
อ้าวทำไมมันมีหมดเลย
เอาใหม่ แล้วก็กดตกลง เนี่ย กดอันนี้ เวลาเราจะเลื่อนไป ไปไหนก็ไป
ลบทิ้งเหอะ
เนี่ยพอเรากดไปที่
กดลบดิ
ลบแล้วมันจะมีดิก กับลบเนี่ยพอเรากดเกมมันก็จะหายไปเลย หายอย่างลึกลับ
อ่าอ่า
ชายลึกลับ
อ่า
ที่หายไปเลย
อ่าค่ะค่ะค่ะ
แหละ
ลบตัวยาวดีกว่า
เวลาเราก็หยุด
อะไรอ่ะ
เวลาเราก็จะ โทรหาใช่ไหม โทรหาคนอื่นอ่ะเราก็กดนี่
อามา
มันมีให้เลือกโทรกับกล้องพอเรากดเข้าไป
กดทำไมเดี๋ยวป้ารับลบ
เนี่ย เวลาจะกดออกก็กดนี่ ไอ้เบอร์
ช้าๆหน่อยสิตามไม่ทัน
ไอ้ไอ้เนี่ยเห็นไหม ไอ้ที่มันมีเบอร์แสดงว่าเราวางสาย ถ้าเกิดว่าคนไม่รับมันจะขึ้นเบอร์นี้
มันเขียนว่ายกเลิกแล้ว
ใช่
เจอแล้วนะคลิป คืน เจอแล้วคลิป อยู่เกือบต้นๆเนี่ย
ดอเมียน เจมิโทไม่โทเจ จอ
มันมีเด็กกินข้าว
เจ จอเอเจไม่โทเจ
นอยอน้อยไม่โทร
น้อยเจน้อย
อ่า นั่นแหละเจ้าโคน้อยล่ะ
เจ้าโกน้อย
นั่นแหละ
เจน้อยเขาพิมพ์อย่างนั้นน่ะ
อย่าทำเดี๋ยวหัก
ที่เขาเรียกว่า
อันนี้มันยิ่งบาง
เจ๊น้อยเหรอ
อย่าเหยียบมันจะหัก
แต่ได้ว่าเจ้าโกก็คือ
เขา
ดูเดี๋ยวโก
เขามีชื่อของเขา อย่าพึ่งเดี๋ยวจะไล่อันนั้นให้น้องเขาจะดู
ไอ อันนี้ดู
เดี๋ยวก่อน
เวลาเราจะส่งอ่ะเราก็
ส่งไปไหน
พิมพ์พิมพ์ได้
โอ้ย
เอาเว้ย
kampan
เราก็กดพิมพ์แล้วก็กดไปที่ตรงเนี้ยมันมีเป็นพิมพ์ให้เราเรียกเอา
อืม
แล้วก็
เวลาจะเรียกก็กดไอ้ปุ่มนี้ปุ่มที่มันเว้นช่องแล้วก็ไป
อืม
เรียกไปเรียกมา
อืม
เวลาเราก็จะส่งมาเนี่ยเห็นไหม
ตรงตรงเด็กกินข้าวเหรอเรากู
เดี๋ยวดูไอ้ที่เธออยากดูแขกเปิดประตูอะแขกเช็ดหน้าต่างเช็ดประตูอะ
ใช่หนูอยากดูนะแม่มันตลกดีไหมเรากูเรากูตลกไหม
ตลกที่แรกตอนหลังมาเห็นแล้วมันก็เลยเฉยๆนี่มาแล้ว
ไม่มีสัญญาณ
ไม่สามารถโหลดวิดีโอเนื่องจากหมดเวลาเก็บไฟล์แล้วหมดเวลาแล้วไม่ได้เก็บไม่ได้เก็บข้อมูลไว้
ทำไมเรากลัวไม่ได้เก็บข้อ
มันมีอีกแบบ
มูล
ทำไม่เป็นไม่ได้เก็บข้อมูลไว้มันหมดแล้ว
อดดูอีกแล้ว
ที่เราจะพูดการ์ตูนใช่ไหม
ดูดูเด็กผู้หญิงกินข้าวไปไปดูตัวเองกินดีกว่าไหมกินไข่อ่ะพี่กับน้องนั่งกินไข่กัน
ผมป่านวิกิพัฒน์
อ๋อเสียงมันเข้าไปแหละ
นะครับ
ทำไม
แค่นี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ บ๊ายบาย อยากให้ผมทำอะไรก็
พี่กับน้อง
บอกมาได้นะครับ
นั่ง
ทำ challenge
ขอให้ใคร
แค่สิบชั่วโมงนะครับได้แค่นี้นะผมต้องไปเรียน
ไข่กันเอ้ยเอ้ย จริงเหรอ
ผมต้องนอน ห้ามหนึ่งร้อยชั่วโมงห้ามหนึ่งร้อยวันนะ
นี่มันมีอยู่ในเครื่องแม่
บ๊ายบาย